หวัดดีครับผมพังพรพังพรครับนี่วันนี้เรามาแล้วนะครับนวัตกรรมในแปลงยางนะครับพืชร่วมยาง มาแล้วว่าลำไยคริสตัลเนี่ยสามารถปลูกรวมกับยางได้พันพืชนะครับเดี๋ยวไปพบกับอาจารย์คำนึงกับผมสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ ครับวันนี้เรามาอีกเรื่องหนึ่งที่เราจะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมที่คนที่จะปลูกยางและอยากจะบอกว่าพืชร่วมยางเนี่ยมันมีอะไรมั่งวันนี้เราก็มาพบกับเจ้าสวนของสวนที่ว่าปลูกลำไยคริสตัลในสวนยางนะครับ มาพบกับท่านเป็นตำรวจนะครับ ก็จ่าผมครับสวัสดีครับจ่าครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้โหนี่ กี่ปีแล้วท่านเนี่ย
ต้นนี้สามปีครึ่งครับ
สามปีครึ่งปลูกในบริเวณในสวนยางนี้ ตอนยางอายุเท่าไหร่
จะหลังหลังจากปลูกยางได้ประมาณสามเดือนครับ
อ๋อสามเดือนนะสามเดือนแต่วันนั้นเอาต้นเล็กมาลง
อืม เอาตัวเล็กมาลงครับ
อ๋อลงตอนนี้มันเป็นมาสามปีครึ่งนี่เป็นมานี่รอบที่
เป็นรอบที่สามแล้วครับ
รอบที่สามแล้ว
ครับ
โหท่านสองปีก็เป็น
สองปีก็เป็นครับ
โหนี่ก็เป็นลูกดกมากครับ นี่นี่ยืนเอาเดี๋ยวยึดเอานี่นี่นี่ครับดูครับ
นี่ครับครับครับ
อันนี้เป็นไรเราอย่าคิดรายได้เราคิดว่าเป็นอาหาร
ครับ
เป็นอาหาร
ครับ
ไว้แจกไว้กินอะไรนะแต่ตอนนี้ราคาเขาดี
ไว้กินไว้
ราคาก็อยู่ที่ประมาณเจ็ดแปดร้อยนะกิโลนึง ก็เดี๋ยวจะพาเดินนำชมดีว่าในสวนยางมันจริงไหมที่ว่ามันไม่ใช่มีต้นเดียว
ครับมีมีมีทั้งสวนเลยครับ
อ่ะเดี๋ยวพาเดินไปดู อ่าอย่างตัวนี้ก็
อย่างตัวนี้ครับ
ตัวนี้ก็ลูกไซส์ลูกเกรดเอ
เกรดเอครับ
เกรดเอตัวนี้เกรดเอเลยนะอยู่ในสวนยางเนี่ยครับดูดูต้นยางร่มเงามาก นะก็ดูไปอีกต้นนี้นี่มีต้นนี้ก็อันนี้เพิ่งปลูก
เพิ่งปลูกอันนี้ปีปีเดียวครับ
อันนี้เพิ่งลง อันนี้เพิ่งลงได้ปีหนึ่ง
ปีหนึ่งครับ
ปีหนึ่งแล้วที่ติดลูกผมเห็นเยอะนะ หลายต้น อันนี้มาดูดูแต่ต้นนี้ต้นเล็กเล็กมากก็ติดลูกในสวนยาง
ปีกว่าเป็นลูกแล้ว
ดีกว่า อ่าต้นนี้ดีกว่า
หักเป็นแล้ว
ผมดูแล้วลูกนี้เหลืองแล้วนะ อืมถูกแล้ว อื้อหือลูกนี้รับรอง
อืม คริสตัลเลยครับ
คริสตัลครับเนื้อ จะหวานมากอ๋อ
อันนี้อันนี้คือในลูกในสวนยางนะครับผม
อันนี้ก็ จัดการได้นะ อ่ะรับทีอ่านี่
อ่า
อืม
อันนี้ปีแรกนะปีเดียวเนี่ยนี่ปีเดียว อ่า ลองดูที่เดี๋ยวพอเด็ดไป อืม อันนี้แทนที่เราได้ยางเราก็ได้ลูกด้วย
อืมหวานมากครับ
หวาน อืม
ต้นเด่นดกดก
อืม เงาะก็มี นี่ตัดทิ้ง อ่าเดี๋ยวต้นไหนที่ยังลูกดกต้นนี้ก็ดก
ต้นนี้ดกตัด ตัดเก็บไปแล้วครับ
อ่าครับไอ้นี้ ก็ไอ้ลำไยคริสตัลนี้ผมกลัวอย่างหนึ่งถ้าคนที่พูดเขาบอกว่า ถ้าปลูกในสวนยางมันจะแย่งปุ๋ยยางไหม อ่าการแย่งปุ๋ยอ่ะ
การแย่งปุ๋ยคือพืชต้องกินอาหารอยู่แล้วครับ
ใช่
ถ้ามันแย่งปุ๋ยเราก็ใส่เพิ่ม
ใส่เพิ่ม
แต่ผมจะใช้สูตร
อ๋อ
ยี่สิบแปด ยี่สิบ
อ๋อ
หมายถึงว่าหว่านทีเดียวได้ได้
ได้ทั้งยางและอ่าลำไยคริสตัล
แต่พืช
อืม
คิดตันเงาะได้หมดเลย
ยังมีต้นเล็กนี่นี่ต้นนี้มึงตัดไปแล้ว
ไปแล้ว
อ่าตัดไปแล้วเดี๋ยว ลองไปเดินดูที่กิ่งกิ่งที่
นี่นี่
หยิบทำมาเลยนี่เข้าทางนี้ครับ นี่
อันนี้เราปลูกร่วมยางแบบนี้มีระบบน้ำไหมครับ
อ่าระบบน้ำ
ก็ทั่วไปครับปกติ
ปกติ
อ๋อคือไม้ผลนี่ต้องต้องมีน้ำให้อยู่แล้วใช่ไหมครับผม
ปกติทั่วไป
อ่า อันนี้ก็อยากให้จ่าได้ฝากที่คนที่กำลังชมอยู่บอกว่า
โอ้นี่ช่อนี้
ใครที่คิดจะปลูกเนี่ยคือมีแนวคิดเราเริ่มต้นยังไงให้
คือคือถ้าคิดจะปลูกต้องปลูกพร้อมกับยางอย่าให้ยางใหญ่แล้วมาปลูก เพราะว่า
อ่าต้องพร้อมยาง
เพราะว่า ร่มเงายางมันจะบังแสง
อ่า
มันไม่ค่อยได้ผล
แล้วก็ความห่างนี่เอ่อถ้าเป็นไปได้เราจะควรปลูกสักกี่เม็ดยาง
ถ้าเป็นไปได้แปดเม็ด
แปดเม็ดสี่คูณแปด
แปดเม็ดถ้าว่าปลูกถ้าปลูกร่วมยางนะครับอืมแปดเม็ด
อ่าแต่อันนี้เจ็ดไม่ถึงเจ็ดผมดู ไม่ถึงเจ็ดเพราะเพราะเพราะไม่คิดเห็นว่าไม่คิดทีว่ามันมันคืออะไร
แปดเม็ดเก้าเม็ด ใช่
ตอนที่ปลูกไอ้รู้จักเขาไหมว่าเขาคืออะไร
ไม่รู้จักสงสารคนขาย
อ่าคนขายเขาว่าไง
เพราะไปขายต้นไม้ที่ตลเอ่องานหลักเมืองที่ยะลา
อ่า
แล้วชาวบ้านไม่รู้จักไม่กล้าซื้อ
อืม
แล้วเขาเอาเม็ดให้ผมกินผมกินผมช่วยซื้อสงสาร
อืม เลยเหมาหมด
งอหมด
เหมาต้น
เหมาต้น
อืม
แล้วเขาก็ลดราคาจากเขาขายเท่าไหร่ไม่มีใครซื้อผมให้ผมร้อยห้าสิบสมัยนั้น
อืม
สี่ปีที่แล้ว
อืม
ก็
เอามาปลูกแล้วตอนนี้ในชาวบ้านในในหมู่บ้านนี้ก็มีใครใครใครเริ่มปลูกบ้างยัง
มีแล้วครับมีเกือบทุกหลังหลังต้นสองต้นมาแบ่ง
อ่า อ่าอ่าอ่า
ของของรุ่นแรกที่ผมเพาะ มาแบ่งไปคนละต้นสองต้น
อืม อ่าเนี่ยครับคือแนวคิดที่คือบอกว่าคนที่มาทำตรงนี้ผมไปเจอส่วนมากคนที่บ้าๆคือคิดอะไรที่นอกกรอบคิดอะไรที่ไม่เหมือนเพื่อนอย่างวันนี้จะแนะนำตัวหน่อยชื่อเมื่อกี้เราไม่ได้แนะนำตัวชื่อเผื่อว่าใครมาติดต่อ
ชื่อดาบตำรวจปรีชาหิมัดครับลาออกจากราชการแล้วครับ
อ่า อ๋อนี่ลาออกแล้ว
เพิ่งลาออกมาได้สองเดือน
อ่าอ่า แล้วอ่าอยู่ในพื้นที่หมู่อะไรตรงนี้
ตรงนี้หมู่หมู่ที่สามบ้านเกาะทากตำบลนาว่าอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาครับ
อ่าเบอร์โทรบอกเบอร์โทรหน่อยข้างล่าง
เบอร์โทรศูนย์ แปด เก้า สี่ สาม สาม ห้า หก หก สองครับ
เอาย้ำอีกทีอ่า
ศูนย์ แปด เก้า สี่ สาม สาม ห้า หก หก สองครับ
อ่าครับเดี๋ยวใครถ้าบอกว่าอยากจะมาอยู่ใกล้ๆนะอยู่ในอำเภอจะนะ
ครับ
หรืออำเภอใกล้เคียงอยากจะมาดูว่าลำไยคริสตัลร่วมยางนี่เป็นยังไงก็ให้ติดต่อมาที่เบอร์ที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนี้ก็ได้ครับ วันนี้เราก็ลากันไปก่อนครับ
ครับสวัสดีครับขอบคุณคัรับ
ขอบคุณคร บสวัสดีครับเดี๋ยวจะไปสอยต่อสอยต่อ
ร้อยต่อ
อ่าโอเคครับนี่ตรงนี้ ปรากฏว่าน่าจะต้นเขาเหลือหนึ่งต้น แล้วก็ก็ใส่ไว้ระหว่างแถวยางนี่นี่นี่ต้นยางอันนี้
ที่ตำรวจอยู่แล้วก็ ก็มาขายในตลาด
พอต้นยางมันขึ้นไม่ดีมันไม่สมบูรณ์ก็เลยใส่ไว้ปรากฏว่านี่ครับเป็นลูกแล้ว
รับมารับ
เอาเอามามาอืมเอาต้นนี้อร่อยรับรองบางเองกินดี เม็ดอย่าทิ้งนะปลากลับบ้าน
เราไม่กล้ากิน
ฮะ
กินน้ำผึ้งเมื่อกี้
ฮะ อืมนี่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 ต้นนี้
ได้เยอะ
อ่าถ้ารับเนาะ
โอ้
เอาลองชิมดูดิ ให้เข้ามาทำหน้ามาแน่เนี่ยอ่าดูต้นนี้แหละ
อ่า นี่จำเนตรงนี้
อ๋อ
กินไม่ไหวเดี๋ยวดิ
อืม
กินไม่ไหวก็ต้องกินได้ปะ อืม เนื้อจะ
ฮัลโหล น้อง
นี่ เนื้อเวลหรือไซ
เขาบอกไว้บอกรสชาติกันเวลากินนั่นเนี่ยแต่เดี๋ยวอื้อเยอะเจย
อร่อย
ต้องหอมต้องหวาน
ยิ้มอย่างเดียวก็รู้แล้วว่าหวาน
ยังเหลือนะ
โอ้สวยสวยลูกอันนี้
อ๋อ
อืม
อืม
อ่าบอกรสชาติด้วยครับกินแล้วบอกรสชาติด้วย
หวานมาก
อร่อย
หวานกรอบ
หวาน เอาหน้านี้
ปีแปดเดือนบอกเลยอย่าประมาณ
ตัวนี้ปีปีกว่าๆปีแปดเดือนนี่ก็ติดลูกประมาณ อ่าอันนี้ถ้าบอกว่าปลูกในสวนยางอันนี้ปลูกตอนยางประมาณยางสองปีนะ ยางยางสองปี แต่ถ้าจะให้ดีคือต้องปลูก พร้อมยางเท่านั้นถ้ายางอายุสองปีหรือปลูกยางไปแล้วก็ไม่ต้องปลูกเพราะว่าจะขาดทุน เดี๋ยวปลูกแล้วแล้วก็มันจะมีปัญหาคือลูกมันไม่ค่อยติดมันติดน้อยให้เขาใหญ่ก่อน
บีวะครับตอนนี้บีวะ
อ่านะ
เป็นลูกเลย
ถ้าว่าถ้าว่าถ้าว่ายังมันมันง้ำกันใช่ไหม
อ่านะครับต้นละต้นปีกว่า ก็ฝากนะครับนะฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆนะครับจะแจ้งเตือนให้กับพี่น้องได้รับทราบนะครับ ฝากเพจ กลุ่มเกษตรหนุกหนานเข้าไปในเพจแล้วมีกลุ่มนะครับ ชื่อกลุ่มเกษตรหนุกหนานสงขลา วันนี้ลำไยคริสตัลร่วมยาง ใครสนใจก็นะครับ มาดูได้วันนี้ไปก่อนสวัสดีครับผมของแท้ครับผมเราต้องชิมหน้ารังนะครับผม
เออ
นี่ครับพี่น้องครับได้ดังร่วงมาแล้วนะครับนะและน้ำผึ้งยศติ้งติ้งติ้งครับผม
บังเอาถุงมาหน่อยบัง
นี่มันครับการันตีนะเพราะมัดมันว่างไว้ได้รังนะครับผมวันนี้กะว่าจะได้กี่ขวดได้
น่าจะได้สักสามสี่ขวดนะ
อ่าเรามาชิมน้ำผึ้งสดๆหน้ารัง